สวัสดีครับ ปักหมุดปักหมุด สวัสดีครับ เห็นอยู่ใส่ผ้า เห็นผ้าอยู่ใส่ ว่าแม่นเห็นอยู่ใส่ อยู่บ้าน ฮะ โอ้ เพชรเอาไว้ใส่บ่นี่เพชรทั้งเบิด
ต้องเอาอันนั้นมาก
บ่เอามาแล้วบ่
มีพันสายไฟ
โอ้
มาคือรอจน คือซุ่มมันมาจากกรุงเทพใหม่ไหมมากกูบาวเฮ็ดงานมาจากกรุงเทพใหม่ขาวๆไหม
โอ้
คือบอกคือมาจากกรุงเทพมาจากกรุงเทพ
โอ้ สวัสดีครับผมทักทายนะครับ สวัสดีครับผม ทักทายครับพี่น้องมาเด้อครับผมเมื่อนี้อยู่ที่ วัดป่า ธรรมพิทักษ์นะครับผมอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื่อนี้เล่นชั่วครับมื่อนี้ครับ ตอนนี้ก็ตั้งตั้งเวทีแล้วนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อ่าครับเตรียมของเรียบร้อยครับ อ่าตอนนี้ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ยินพอเป็นงานชมฟรีครับเพื่อนน่าจะปิดอ่ากันคนตีกันนะครับมองมองนี่ครับ อ่าปิดกันคนตีกันนะครับ แล้วสั่งเพื่อนก็ตรวจนะครับตรวจ งานชมฟรีนะครับ สวัสดีครับผมทักทายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องครับให้ตั้งเวทีเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ ใกล้สิเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่าครับ ครับผมไฟก็กำลังมาครับ กว้างมากครับกว้างมาก สวัสดีครับสวัสดีคนนะครับผม สู้ๆครับฟ้าหลังฝน ต้องดีขอบคุณครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ สถานที่กว้างมากครับมีวิธีกลางด้วยนะครับน่าจะมีนักร้องมา ในในในบางวันนะครับ นี่ครับก็ เป็นบูธครับ นี่ครับ นี่พระธาตุครับพระธาตุงานพระธาตุจำลองนะครับผม คืนนี้เจอกันนะพี่มาร์คครับผมเจอกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นบูธคอฟฟี่เดมี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้กบมาป่ะครับมื้อนี้ อ๋อครับ นี่พร้อมแล้วครับผมก็จะเป็นงานนะครับ สวัสดีครับผม พี่น้องสามารถนะครับอ่าเมื่อนี้มี ไลฟ์กลุ่มปิดนะครับผมไลฟ์ให้เบิ้งนะครับพี่น้อง ไลฟ์กลุ่มปิดให้รับชมนะครับ สามารถทักอ่าได้ที่เพจนะครับ ไม่รู้แอดมินปักหมุดหรือยังนะครับหรือว่าทักทักที่เพจนี้ก็ได้ครับเพจศิลปินภูไทนะครับ บัตรหนึ่งร้อยบาทอ่าเออเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมสามารถรับชมได้สองมือนะครับแล้วก็วันที่สิบสองนะครับวันที่สิบสองนี่พอ confirm ว่าเล่นได้แน่นอนครับอยู่บ่อระบือนะครับพอว่านะครับเล่นได้แน่นอนนะครับ เออ คือ เวลาขายมันน้อยก็จริงครับแต่ว่ามัน เขาอยากไล่พี่น้องได้รับชมนะครับแบบว่า พ่อได้ค่าทีมไล่กับพ่อครับ เท่ากับอันนั้นครับ เวลาขายแป๊บเดียวเพราะ เขาสิคิดอันสิล่ำเรื่องไม่พอดีมันก็เลยคิดว่าโอ้มาไล่ไล่พี่น้องแบบกลุ่มปิดดีกว่าครับว่า รออนุมัติครับผมเดี๋ยวแอดมินกำลังอนุมัตินะครับผม นั่งถาประชุมนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการยกเลิกได้ได้ทั้งสิ้น เล่นล้านเปอร์เซ็นต์พอเบี้ยวข้อครับเอาหำเป็นประกัน
วันที่สิบสองนี่ครับ
สิบสองนี่ครับล้านเปอร์เซ็นต์เอาข้อนหำเป็นประกันพ่อบอกได้ว่าขันบริดินพ่อแต่เขาเจ้าทุบหำถิ่มเลยโทษขออนุญาตบาดคำ
โอ้ย
ใครหำสองใครนี่เป็นประกันเลยต่อไป
เตรียมค้อนไว้เด้อครับพี่น้องเตรียมค้อน
อีหลีพอพอยินดีทุบถิ่มเลย ให้ศูนย์พันไปเลย
เตรียมค้อนไว้เด้อพี่น้องเอ้ยสาธุสาธุเด้อ
อันมือนี่เล่นล้านเปอร์เซ็นต์สิแจ้งบ่แจ้งขึ้นอยู่กับคนตีกัน
อ๋อ
คันตีกันรู้เดือดปุ๊บหากเพิ่นสร้างเลิก
อ่า
อันนี้ขอภาวนาว่าหมองนี่คนตีกันดีแปลว่าวันที่สิบสองไม่มีการตีกันเพราะว่าเป็นงานพระราชทานเพลิงศพ เออ
อ่า
สอดแจ้งคือกันอยู่ห่างกันสิบสองกับบอระบือ
ครับ
บ้านยังกว่าคู่ผู้ไทยผู้ไทยยังกว่า เออ
อยู่บ่ระเบือ
บอระบือบ้านยังผู้ไทยผู้ไทยนะ ประมาณนี้ครับพี่น้องป้องไป ครับ กะอย่าลืม อย่าลืมแบ่งกำลังใจกันนะ
ครับ
ครับ
พี่น้องที่มามาบ่ได้นะครับสามารถอ่า
ฮัลโหลครับ
รับชมผ่านไลฟ์กลุ่มปิดนะครับพี่น้องบัตรเก้าสิบเก้าบาทนะครับชมได้สองวันนะครับวันที่สิบแล้วก็วันที่สิบสองนี้นะครับ เราสิพักมือหนึ่งคือวันที่สิบเอ็ดนะครับ เตรียมค้อนมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเพิ่นสิให้ทุบเพิ่นว่าคันบ่ได้เล่นเพิ่นว่า
อันนี้ไม่ใช่คุณ
ครับ อันนี้
นันวัดชัยครับ
อันนี้เตรียมประชุมนะครับ อันนี้ครูแม็กนะครับผม
ไม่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 ครับไม่ใช่ครับ
วันนี้มีโชว์ใหม่ไหมครับ ครับ มีโชว์ใหม่นะครับวันนี้รับชมได้ที่กลุ่มปิดนะครับแล้วก็ลำเรื่องใหม่นะครับวันนี้นะครับลำเรื่องใหม่นะครับ
เนี่ยตาย รถดีกูจะเผา ไม่ประกันจะขายประกัน เรามวน
นะครับกำลังรอประชุมแดนเซอร์นะครับผม
มาพี่ลามาจะเข้ามาลูกว่า
ประชุม
ยกเอ้ย เรียนต่อบ่ละ บ่ได้เสียยัง พ่อมึงไปสอบกัน สอบมาโลด โอ้บ่
ลูกแอดมินยิวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ลูกลูกไส้แอดมินยิว
แมนลูกสาวพ่อ
บ่เลี้ยนบ่บ่เลี้ยนบ่
โอ้
ลูกครับลูก
สองเขาน่ะบ่เลี้ยนบ่
อ๋อเออ
เลี้ยนต่อได้ไปยัง
ลูกยี่หลีได้นี่
เออ
ไอ้เป็นนายกไม่เสียลำดับเลยแหม่
คุณพ่อเขาจะแต่งตัว อยู่ศาลา ครับนุกเกอร์ แต่ว่าทุ่มนึงวันนี้แหละเขาจะวันเริ่มขบวน
บทยังเริ่ม
วันนี้ไม่มีเลยครับพี่ตั้ม
บทนางงาม
วันนี้ไม่มีข้าวกินเลย
ลาเอ้ย ว่าว่า
สวัสดีครับผมตอนนี้เราประชุมนะครับ
บ่ได้รับ ว่า ไป ได้ป่ะ เรา
นี่สามคนมั้งเขาแต่งตัวอยู่แต่ว่าเริ่มไปร่วมแสดงเขาทุ่มหนึ่ง
เอาไปเอามาเปลี่ยนจาก
นั่นแหละ ก็ทุ่มหนึ่งไหม
บอลไป
ขบวนเขาอ้อมพระธาตุไหม แม่น ไงเลยดิ เออเพราะว่ามามาเคยเห็นเทือนเขาจะเปิดแรกๆ นะครับ ก็กำลังจะประชุมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูประกอบไปที่ครับพี่น้อง กับยังท่านเด้อพี่น้องครับ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มได้นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งครับอุปกรณ์นะครับ สู้ๆครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ก็ กำลังนั่งประชุมกันนะครับ ไปแม่ส่งเขาฟ้าใส <laughs> อ๋อ
เอาเพื่อจะได้พัก พักกับพักเนาะรอยี่หก รอยี่หกยี่เจ็ดหลังงาน
กำลัง
พักยังกินกินได้
เจอตัวจริงมากๆอยู่ที่นิครารอมากขอบคุณครับผม
เรื่องที่ร้ายล่ะ ตอนนี้ พอพอพอละ พอเรียนต่อพวกนี้ พอเรียนที่ ที่สมัครกับพวกนี้ อ่า เป็นสอบแม่ เดียว
พ่อได้อยู่เมื่อกี้นี่ ประกันรถพี่เอกโทรมา ว่าเขาสิมาเขาจะมาขายประกันไหนบ่
มากันมา
ประกันรถพุทธนายวันชัยยังบ่ว่าไป ผมมีงานโทรมาหาเมื่อกี้เพราะว่าอยากอยากเล่นรถอีกเพราะว่า
จากพ่อไปเพิ่ม
เขาสิขายมั้งเขาสิขายประกันไหนมั้งหรือจังได
ต่อมาเรียน มาสอบ
ครับ การหลักครับผม
ห้าห้าไม่รถคอยห้าออกจากพ่อไปเรียนอะไรครับ อ่าก็ไม่อย่างออกจากพ่อไปเพิ่มต่อทางโรงเรียนนัดมาสอบเมื่อไหร่เอามาสอบยืมเงินได้เพิ่งจะเข้าสู่สามสาม เดี๋ยวจะมามา พอพอเป็น พอเป็นสายครัวสายหมอลำเรียนรู้จักรายละเอียดต่างๆบางคนบอกจะหน่อยเนาะ จากเรียนแต่ว่าหนึ่งสองปีแล้ว ที่แรกว่าเสียเบี้ยจะขมวง ติดต่อกันว่าเสี่ยวลูกขมวง บัดนี้เสี่ยวก็ได้ว่าเอาเรียนค่ะ ก็เลยเสี่ยวอีสองอีนี่แหละอีหน่อยได้ละอีหน่อยนี่ไหนล่ะ
อืม
เออนี่สองอีได้แล้ว เรียนอยู่สมเด็จเนาะ ยังมาสอบพอถึงมากมากเมื่อไรกับมันสอบหลายๆกัน
อืมอันนี้มีโรงเรียนมาครับมา
แต่เรียนหลายวะ
มาติดต่อ ใครอยากเรียนนะครับ ผู้ใดผู้ใดอยากเรียนก็เฮาก็สิให้ไปเรียนนะครับเรียนฟรีนะครับบ่เสียนะครับ อยู่ที่สมเด็จนะครับ <laughs> ครับ ซื้อบัตรแล้วเด้อส่งสลิปเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวอ่าแอดมินกำลังตอบนะครับแอดมินแอดมินกำลังตอบขายนะครับ เดี๋ยวไปบอกแอดมินยิวก่อนขายบัตรเนี่ยเด้อบ่แม่นนั่งเล่น
หลายระดับอันตราย ผู้ใดผู้ใดไข่แล้วผู้ใดติดแล้วนะเอา
ครับ นะ
พอเรียบร้อย
นะครับ มีเขามา รับนะครับ นักเรียนไปเรียนนะครับผู้ใดสนใจอยากเรียนก็เล่นคุยกันเรื่อง รอดึงเข้ากลุ่มครับผมเดี๋ยวบอกแอดมินยิวก่อน แอดมินยิว รับคนเข้ากลุ่มไหม ถ้าอยากให้หนังอยู่ครับอยู่
ผู้ใด
สู้อยู่
กำลัง
แต่งตัว
แต่งตัวเฮ็ด
อ๋อ คืนนี้แสดงได้แสดงไหมแสดงครับผม
แสดง
นะครับตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ รอแสดงอย่างเดียวครับ
อ่าเจ้าภาพมาเปิดงานอยู่
ถ้าจะพามาเปิดงานนะครับ
เวทีกลาง เวทีกลางตรงนู้นนี่พาไปเดินเวทีกลาง
อ่า อืม
เขาเรียกไปรวมคน
พ่อเพิ่นประชุมอยู่ครับผมเพิ่นประชุมอยู่นะครับ สวัสดีครับผม ครับผม พี่น้องครับอย่าลืมนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วบัตรอ่าเก้าสิบเก้าบาทนะครับรับชมได้สองวันนะครับวันวันนี้แล้วก็วันที่สิบสองนะครับเล่นได้แน่นอนนะครับงานฟรีหรือเก็บบัตร วันอ่างานฟรีครับแต่ว่าเพิ่นอ้อมสังกะสีแบบงานยานคนตีกันนะครับยานคนตีกันเพิ่นก็เลยอ้อมไว้นะครับ อ้อมสังกะสียานคนตีกันนะครับ ก็มีไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ เมื่อไหร่จะมีงานอยู่วิทยาบ้าง เอ่อก็ รอรอรอคิวงานลงออนกอ่าลงกทมนะครับคืนนี้มันมานะครับนะขอบคุณครับผม นะครับ